พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน การแนะนำตนเอง คนไทยเมื่อพบกันจะยกมือไหว้ แล้วกล่าวคำว่าสวัสดี เป็นการทักทาย เมื่อได้พบเพื่อนใหม่ เราจะกล่าวสวัสดีและแนะนำชื่อตนเองให้เพื่อนรู้จัก การขอความช่วยเหลือ เมื่อเราอยากให้ผู้อื่นช่วยเหลือในเรื่องที่ทำเองไม่ได้ เราต้องขอร้องเขาอย่างสุภาพ ใช้คำพูดไพเราะอ่อนหวาน เช่น ช่วยหยิบแก้วน้ำให้ผมหน่อยครับ ผมหยิบไม่ถึง ช่วยพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ การกล่าวคำขอบคุณ เมื่อมีผู้ช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆ หรือให้ของเรา เราต้องกล่าวคำขอบพระคุณสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรามากๆ หรือมีพระคุณต่อเรามาก เช่น คุณปู่ คุณแม่ คุณครู เป็นต้นนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา เช่น พี่ๆ ขอบใจสำหรับผู้ที่มีอายุเท่าๆกับเรา หรือมีอายุน้อยกว่า เช่น เพื่อนๆ หรือน้องๆ นะครับ การกล่าวคำขอโทษ เมื่อเราทำผิด ทำให้ผู้อื่นโกรธ เราต้องกล่าวคำขอโทษ และไม่ทำผิดซ้ำอีกนะครับ